สรุป RMF เกณฑ์ใหม่เมื่อเทียบกับเกณฑ์เดิม เกณฑ์ใหม่นี้จะเริ่มใช้ตั้งแต่ปีภาษี 2563 เป็นต้นไปนะคะสำหรับการลดหย่อนภาษีด้วย RMF ในปีภาษี 2563 เนี่ย นอกจากจะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับกองทุนประหยัดภาษี อย่างเช่น LTF ที่เราไม่สามารถนำเงินลงทุนใน LTF เนี่ยมาลดหย่อนภาษีได้แล้วเนี่ย ในปี 2563 เนี่ยก็มีกองทุนลดหย่อนภาษีอื่นๆ ได้แก่ SSF หรือ Super Saving Fund และ SSFX หรือ Super Saving Fund Extra ที่นำมาใช้ลดหย่อนภาษีแทน LTF ซึ่งถ้าใครสนใจเกี่ยวกับกองทุน SSF และ SSF Extra ว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรเนี่ย เดี๋ยวจะโพสต์คลิปไว้ใต้วิดีโอนี้นะคะ สามารถไปดูรายละเอียดและเงื่อนไขในการลดหย่อนภาษีจากกองทุน 2 กองนี้ได้ นอกจากนั้นเนี่ยในปีนี้ได้มีการเปลี่ยนแปลงเกณฑ์สำหรับการใช้ลดหย่อนภาษีด้วย RMF ใหม่ด้วย ซึ่งจะเริ่มใช้ตั้งแต่ปีภาษีปีนี้เป็นต้นไปนะคะ ก็คือ 2563 การปรับเปลี่ยนสำหรับเกณฑ์ที่ใช้ลดหย่อนภาษีด้วย RMF เนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ 2 ประเด็นหลักที่สำคัญนะคะ ประเด็นแรกก็คือเพดานในการใช้ลดหย่อนภาษีจาก RMF เนี่ยจากเดิมเนี่ยได้ไม่เกิน 15% ของรายได้ที่ต้องเสียภาษี และก็มีเพดานกั้นไว้ก็คือไม่เกิน 500,000 บาท เมื่อรวมกับกลุ่มการเก็บเงินเพื่อการเกษียณ ซึ่งได้แก่ประกันบำนาญ กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ กองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ กองทุนสงเคราะห์ครูเอกชน กองทุนการออมแห่งชาติ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลในกลุ่มการเก็บเงินเพื่อการเกษียณทั้งกลุ่มนี้ก็จะมีเพดานกั้นไว้ที่ 500,000 บาท และตั้งแต่ปีภาษี 2563 เป็นต้นไปหรือปีนี้เป็นต้นไปเนี่ย RMF เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของเพดานในการลดหย่อนภาษีใหม่นะคะ ก็คือเปลี่ยนเป็นไม่เกิน 30% ของรายได้ที่ต้องเสียภาษี และเพดาน 500,000 บาทนั้นเนี่ยนอกจากต้องรวมกลุ่มก้อนการเก็บเงินเพื่อการเกษียณแล้วเนี่ยต้องนำเรื่องของกองทุนเพื่อการออมมารวมด้วย หรือนำกองทุน SSF มารวมด้วยนั่นเองนะคะ เช่น ถ้าเรามีรายได้ทั้งปี 1 ล้านบาท เมื่อก่อนเนี่ยเราจะซื้อ RMF เพื่อมาลดหย่อนเนี่ยได้สูงสุด 150,000 บาทนะคะ แต่สำหรับปีภาษี 2563 หรือปีนี้เป็นต้นไปเนี่ยเราจะสามารถซื้อ RMF มาลดหย่อนเนี่ยได้สูงขึ้นเป็น 300,000 บาทนะคะ เพราะว่าเป็น 30% ของรายได้ที่ต้องเสียภาษี แต่ที่ต้องระวังนิดนึงก็คือเรื่องของเพดาน 500,000 บาทเนี่ยที่เมื่อก่อนเนี่ยเพดานนี้จะรวมเฉพาะกลุ่มก้อนการลดหย่อนเพื่อการเกษียณเท่านั้น และ LTF เนี่ยแยกออกมา ถ้าใครจำกันได้อย่างปี 2562 ปีที่แล้วเนี่ยเพดาน 500,000 บาทเนี่ยก็จะเป็นพวก RMF การเก็บเงินเพื่อการเกษียณอื่นๆได้แก่ PVD กบข.กองทุนสงเคราะห์ครูเอกชน กอช.อันนี้ก็จะรวมเฉพาะกลุ่มก้อนเพื่อการเกษียณเท่านั้นเป็นเพดาน 500,000 บาท แล้วก็ LTF เนี่ยก็จะแยกมาเป็นอีกกองหนึ่งว่าเป็นอีกก้อนหนึ่งว่าลดหย่อนได้ไม่เกิน 15% ของรายได้ แล้วก็เพดานสูงสุดของ LTF เนี่ยก็เป็น 500,000 บาท เฉพาะตัว LTF อย่างเดียว แต่ตอนนี้ ไอ้เพดาน 500,000 บาทเนี่ยไม่ได้รวมเฉพาะกลุ่มก้อนการเก็บเงินเพื่อการเกษียณเท่านั้น แต่ต้องนำ SSF มารวมด้วยนั่นเองนะคะ และเฉพาะสำหรับปีภาษี 2563 เนี่ย รัฐบาลมีนโยบายให้ลดหย่อนภาษีได้เพิ่มเติมด้วยกอง SSF Extra นั่นเองนะคะ ซึ่งสามารถนำมาลดหย่อนได้โดยไม่ต้องสนใจเปอร์เซ็นต์ของรายได้ แต่สูงสุดไม่เกิน 200,000 บาท และสำหรับกองพิเศษอันนี้สำหรับ SSFX จะไม่ถูกนำไปรวมกับเพดาน 500,000 บาทนั้นนะคะ นอกจากการปรับเปลี่ยนเรื่องของเพดานในการใช้ลดหย่อนภาษีสำหรับ RMF แล้วเนี่ยยังมีประเด็นอีกอันนึงที่สำคัญก็คือยกเลิกการกำหนดการซื้อขั้นต่ำนะคะ จากเดิมเนี่ย เคยกำหนดไว้ว่าต้องมีการซื้อขั้นต่ำอย่างน้อย 3% ของรายได้หรือ 5,000 บาท แล้วแต่จำนวนไหนต่ำกว่านะคะ เปลี่ยนเป็นไม่มีการกำหนดการซื้อขั้นต่ำแต่ยังต้องลงทุนทุกปีนะคะ ขาดได้ไม่เกิน 1 ปีติดต่อกัน อันเนี้ยเงื่อนไขตรงที่ต้องลงทุนทุกปี ขาดได้ไม่เกิน 1 ปีติดต่อกันเนี่ยยังเหมือนเดิม เพียงแต่ยกเลิกกำหนดการซื้อขั้นต่ำในแต่ละปีออกไปนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตารางสรุปให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะว่า RMF เกณฑ์เดิมกับ RMF เกณฑ์ใหม่เนี่ยเป็นยังไง อย่างที่บอกนะคะก็คือจะมีการปรับเปลี่ยนใน 2 ข้อแรก หรือ 2 ประเด็นที่สำคัญก็คือจากเดิมที่ลดหย่อนได้ไม่เกิน 15% ของรายได้และไม่เกิน 500,000 บาท เมื่อรวมกับประกันบำนาญ กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ กองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ กองทุนสงเคราะห์ครูเอกชน และก็กองทุน การออมแห่งชาติแล้วเนี่ยเกณฑ์ใหม่เปลี่ยนเป็นไม่เกิน 30% ของรายได้นะคะ แต่ว่าเพดาน 500,000 บาทนั้นเนี่ยนอกจากรวมกลุ่มก้อนการเก็บเงินเพื่อการเกษียณแล้วเนี่ยต้องนำ SSF มารวมด้วยนะคะ แล้วก็ประเด็นที่ 2 การกำหนดการซื้อขั้นต่ำก็คือยกเลิกไป แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องซื้อทุกปีนะคะ ขาดได้ไม่เกิน 1 ปีติดต่อกัน ส่วนระยะเวลาการถือครอง เรื่องต้องถือไม่น้อยกว่า 5 ปีโดยนับเฉพาะปีที่ลงทุนเท่านั้น และต้องอายุเกิน 55 ปีถึงจะขายคืนได้แบบไม่ผิดเงื่อนไขนะคะ แล้วก็ถ้าทำถูกต้องตามเงื่อนไขก็สามารถขายคืนได้ทั้งหมดที่ซื้อมา เลยนะคะ ระยะเวลาการถือครองตรงนี้เกณฑ์ใหม่ก็ยังเหมือนเดิม ส่วนนโยบายในการลงทุนของกอง RMF เนี่ยก็จะไม่ได้จำกัดสินทรัพย์การลงทุนนะคะ แล้วก็ทุกกองไม่มีปันผล ซึ่งอันเนี้ยก็ยังเหมือนเดิมนะคะ การเก็บเงินเพื่อการเกษียณเนี่ยจริงๆเป็นเรื่องที่ควรวางแผนไว้ตั้งแต่ตอนเริ่มทำงานนะคะ ยิ่งถ้าใครหรือบริษัทไหนเนี่ยไม่ได้มีการออมกับกบข.หรือ PVD เนี่ยการลงทุนใน RMF เนี่ยก็น่าสนใจ เพราะว่ามีให้เลือกหลากหลายสินทรัพย์การลงทุนนะคะ แล้วก็เป็นการเก็บเงินเพื่อการเกษียณ และสำหรับตั้งแต่ปีภาษี 2563 เป็นต้นไปเนี่ย ก็มีความยืดหยุ่นมากขึ้นที่ไม่มีการกำหนดการซื้อขั้นต่ำไว้นะคะ แต่ยังไงก็ตามก็ยังต้องลงทุนทุกปีนะคะ ขาดได้ไม่เกิน 1 ปีติดต่อกัน สามารถติดตามชมคลิปต่างๆของทางเพจได้นะคะ เรื่องเกี่ยวกับหุ้น การอ่านงบการเงิน และก็เรื่องของกองทุนนะคะ ทาง YouTube Channel ดร.ตุ้ยนะคะ แล้วก็ฝากผลงานของทางเพจด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจการลงทุนหุ้นแนวพื้นฐานนะคะ การอ่านงบการเงิน การอ่าน 56-1 การประเมินมูลค่าหุ้น สามารถไปลงทะเบียนเรียนกันได้นะคะ ในเว็บไซต์ของ Skill Lane นะคะ ชื่อคอร์สออนไลน์ iInvestor ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ